คือเป็นซ่า
คือเน็ต กดพื้นหลังแล้วก็กดไปใส่ต่อแล้วก็กดนี่ อันนี้แล้วก็ได้อีก ปรับแก้
เรียกตรวจหนูเลยนะคะ
นี่ยังไม่เสร็จอันนี้ยังไม่เสร็จค่ะโหลด CapCut
เรียกตรวจหนูเลย
CapCut เบาแกขี้หูขี้ตา โหลด CapCut นอกจากโหลด CapCut ร้องไห้สิ ตอนนี้คือเราต้องใช้เราต้องใช้ CapCut กับไอ้นี่นะ คือเราแบบโหลด CapCut อยู่มันโหลดยังไม่ได้
อืมอืมกล่องกล่อง
สงสารเด็กจังเลย ตัวนี้ถ้าสมมติว่าหนูจะ เอาภาพอุ้ยคำสวยจังเลย จะเอาเป็นตรงกลางเลยไหมล่ะ จะเอาภาพเพิ่มอีกไหม
ค่ะ
หรือจะเอาภาพแบบนี้
เอาแบบนี้ค่ะ
สมมติเอาแบบนี้หนูก็กดตรงนี้แล้วหนูก็กดคัดลอกเลย
กดคัดลอกเลยค่ะ
จ้ะ ปึ๊บนี่มันก็จะขึ้นซ้อนแล้วทีนี้หนูก็ตัดหนูก็ตกแต่งเอานะ พอสมมติว่าอ่ะสมมติว่าอันนี้อยู่จังซีเดอร์ เอาไปจังสัน อันนี้คือสมมติให้เฉยๆนะ หนูแต่งเอาครูว่าหนูแต่งสวยกว่าครูแหละ มันจะมีมาสติกเกอร์ทีนี้ หนูก็หาเลยว่าหนูจะเอาตรงไหนสติกเกอร์ ทำได้แล้วบอกเพื่อนด้วย ใครที่ทำเป็นแล้วสอนเพื่อนด้วยนะคะ มันจะเป็นการทบทวนเรา และที่สำคัญอันนี้จะเป็นข้อสอบข้อเขียนของปลายภาคด้วยนะคะ ไม่มีข้อสอบข้อการนะ มีแต่ข้อสอบข้อเขียน ไม่ยังบึงนะพาไล่อู้สายตา อุ้ยเป๊ะมากเลย อาจารย์ ทำถึงไหนแล้ว มันคือเห็นงามแท้ สินค้ามีแต่อันนี้ใช่ไหม สองอันนี้ไม่ใช่ใช่ไหม ได้นะ กูจะบอกให้ถามเพื่อน นี่เหรอคือสินค้าของเรา สินค้าได้ยัง มันหมุนติ้วติ้ว
อาจารย์ อาจารย์มานี่เหรอคะ
มันยังนักเรียน
อัน ของหนูมันโหลดได้ไหม
คือแต่ยี่ตนสัตว์
มันก็เลยมันมันแบบว่าโหลดได้แล้วร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วมันก็บอกว่าติดตั้งใหม่
เออ มันโหลดใหม่ มันเป็นที่สัญญาณเน็ตเฉยๆหรอก
ไม่มันเป็นของ
เราไปโหลดที่ห้องน้ำเลย สัญญาณเน็ตมันเร็ว
ไม่อันนี้เน็ตส่วนตัวนี่ โอ้ยอาจารย์ลวงอ่ะ เมื่อก่อนก็